สเปคคอมกากเล่น Monster Hunter Wild ไหวไหม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ได้ถือฤกษ์นะครับในการทดสอบตัวสเปคฮาร์ดแวร์ต่างๆ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง s อ t มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ได้support ในเรื่องของตัวการ์ดจอหลากหลายรุ่นนะครับ แล้วก็ทาง Cooler Master นะครับกับตัวจอมอนิเตอร์แบบใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะครับ 57 นิ้วตัวที่อยู่ข้างหลังของเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าผมยังคงใช้ตัว System ชุดเดิมนะครับที่ได้ทำการทดสอบตัวเกม Final Rebirth ที่ได้ใช้ไปครั้งก่อนนะครับ ที่เพื่อนๆบางคนก็มาบอกว่ามันขวดนะครับ มันขวดมันคอขวดอยู่ ผมก็จะเอาชุดนั้นแหละมาทำการทดสอบกับตัวการ์ดจอรุ่นต่างๆนะครับว่ามันจะยัง run ไหวไหมเพราะว่าในเรื่องของตัวงบประมาณในการใช้จ่ายของเพื่อนๆบางคนก็ต้องบอกนะครับว่าจะเอายังไงดีนะครับจะไปการ์ดจออย่างเดียวหรือว่าจะเปลี่ยนยกเซตเพราะถ้าเปลี่ยน CPU ใหม่ บางทีก็อาจจะต้องเปลี่ยนในเรื่องของตัวเมนบอร์ดใหม่ด้วยนะครับก็เรียกว่าครั้งนี้จะมาโฟกัสกันแค่เฉพาะในตัวการ์ดจอกับตัวชุดคอมที่บอกว่ากากากคอขวดนี่แหละนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเชิญรับชมพร้อมกันได้เลย
You bet.
<laughs> Meow.
I hope we find them soon.
Look!
I depart!
Aye!
There's so many.
They're exceptionally agitated. Could they be chasing something? It's a person! Bring us closer!
And crash right into them!
We're still too far away!
What do we do? Hold on.
That's all right.
Can you reach it?
I have to try.
I'm coming too! Welcome! Please eat!
Go ahead. Help yourselves.
Yeah.
Yeah.
พอเปลี่ยนเป็น 4060 มี frame gen ให้เลือกนะครับ เราก็ yes ไปเลย
As soon as we find a good spot, we can get things set up and ready to go. And then we can get started. This is gonna be great!
You bet.
<laughs> Meow.
ว้า ว
I hope we find them soon.
Look!
Time to climb!
Aye!
There's so many.
They're exceptionally agitated. Could they be chasing something? It's a person!
And crash right into them!
We're still too far away!
What do we do? Hold on.
That's all right.
Can you reach it?
I have to try.
I'm coming too!
As soon as we find a good spot, we can get things set up and ready to go. And then we can get started.
This is gonna be great!
You bet.
<laughs> Yeah.
I hope we find them soon.
เป็นไงครับกับการทดสอบให้เห็นทั้ง 3 รุ่นนะครับของตัวการ์ดจอนะครับบนตัวสเปคคอมที่เรียกว่า 4 Core 8 Thread i7 7700 นะครับซึ่งผมเองก็เชื่อว่าก็ยังคงมีเพื่อนๆบางคนที่ยังมองว่าศักยภาพ 4 Core 8 Thread นั้นยังคงอยู่กับเราได้ต่อนะครับก็อยากจะเก็บเงินตรงส่วนนั้นไปอัพในเรื่องของตัว CPU หรือว่าจะเป็นเมนบอร์ด gen ใหม่ที่รองรับในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี AI เข้ามามากขึ้นนะครับก็อาจจะรอจังหวะแต่ในเรื่องของการเล่นเกมนี้บางครั้งรอไม่ได้นะครับในเรื่องของตัวการ์ดจอนะครับเราก็จะได้เห็นแล้วว่าความสำคัญถ้าในงบประมาณที่เราจำกัดอาจจะต้องเลือกที่ตัวการ์ดจอก่อนแล้วกันนะครับถ้าหากตัวฮาร์ดแวร์นั้นมันยังพอไหวอยู่ก็ถูๆไถๆกันไปก่อนนะครับซึ่งความคิดเห็นนะครับของผมเองเลยเริ่มจากตัว RTX 3070 นะครับเอาแบบหลังจากที่ Optimize เรียบร้อยแล้วนะผมไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรมันเลยนะครับปิด ray ทุกอย่างนะครับอยู่ใน ระดับ High นะครับ Full HD 3070 เรียกว่าค่อนข้างที่จะย่ำแย่เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัว frame rate นั้นอยู่ในระดับเพียงแค่ 30 เฟรมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นฉากที่ไม่ได้มี Material หรือว่าเรื่องของตัวการใช้เทคนิคในเรื่องของตัวการออกแบบฉากที่สลับซับซ้อนก็จะมีตัว frame rate อาจจะถึงแบบ 35 เกือบเกือบ 40 ได้ให้เห็นนะครับแต่ถ้าหากเริ่มเข้าสู่ฉากต่อสู้ที่มันมี monster อะไรเข้ามาให้เห็นนะครับก็จะเห็นว่าตัว frame rate นั้น drop ลงไปได้ถึงแบบเกือบเกือบจะ 20 เฟรมเลยนะครับก็ตีไว้ว่า 20 เฟรมแล้วกันนะครับค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะแย่เลยแล้วกันนะในเรื่องของการใช้เทคนิคการ upscale แล้วด้วยนะครับ DLSS แล้วปิด Ray Tracing นะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับในเรื่องของตัวความละเอียดระดับ Full HD นะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะ custom ให้มันได้ frame rate เพิ่มขึ้นก็อาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนลดเรื่องของตัวความละเอียดนะครับตรงบางจุดบางส่วนเอานะครับจาก High ก็อาจจะเป็น Medium หรือว่าจะเป็น Low ก็แล้วแต่นะครับคราวนี้เรามาในเรื่องของตัวการ์ดจอที่อยู่ใน generation ใหม่ล่าสุดขึ้นมาหน่อยนะครับกับตัวซีรีส์ 4000 ที่เป็น 4060 นะครับโอ้โหไม่มีอะไรต่อท้ายเลยนะเพื่อนๆก็ต้องบอกเลยว่า ได้รับอานิสงส์ของการใช้เทคนิคของตัว frame gen เข้ามานะครับมันเลยทำให้ตัว frame rate นั้นโอ้โหเรียกว่าดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยนะขนาดการ์ดจอก็เล็กกว่านะครับ แล้วก็ ตัว frame rate ก็ได้สูงขึ้นนะครับกับตัว Full HD แบบความละเอียดอยู่ในกลุ่มของ High นะเพื่อนๆก็บอกเลยว่าตัว frame rate ในฉากที่ไม่ได้มี ภาพกราฟิกหนักๆก็ต้องบอกว่าตัว frame rate นั้นยืนพื้นในระดับแบบ40เนี่ยได้แบบอย่างสบายๆนะครับ40ได้สบายๆแล้วก็ในช่วงที่มีการใช้เทคนิคเยอะๆนะครับก็อาจจะมี drop ลงมาบ้างแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ประมาณ30 เฟรมนะครับแบบ Full HD นะครับเท่าที่ลองสังเกตดูก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะว้าวเลยนะเพราะตอนแรกผมมองว่าเอ๊ะมันต้องเป็น 4060 Ti หรือเปล่าที่จะต้องแบบยืนพื้นได้ในระดับแบบFull HD มากกว่า 30 เฟรมนะครับแต่นี้ ก็ต้องบอกเลยว่าได้รับอานิสงส์ของการใช้เทคนิคของตัว frame gen เข้ามานะครับก็ทำให้ตัว frame rate นั้นก็อยู่ในช่วงที่ไม่ต่ำกว่า 30แหละตีเอาไว้นะครับประเมินเอาไว้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วแถมราคาก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แพงมากด้วยกับการ์ดจอ RTX 4060 นะครับแล้วคราวนี้ก็ขยับไปตัวรุ่นที่สูงขึ้นนะครับกับตัวรุ่น RTX 4070 Ti Super นะครับราคาก็กระโดดไปเป็นแบบเท่าตัวเลยนะครับมากกว่าเท่าตัวซะด้วยซ้ำก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะประทับใจนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะขวดไปหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าผมเองประเมินไว้ว่ามันน่าจะได้ตัว frame rate ที่ได้สูงมากกว่านี้นะครับแต่เอาแล้วจนแล้วจนรอดนะครับ ตัวภาพกราฟิกนะครับตัวที่เขา optimize มานะครับ เขาดันให้เป็นแบบ Ultra Full HD แบบ Ultra นะครับแต่ 2 ตัวก่อนหน้านั้นเป็นเพียงแค่ระดับ High นะครับเพราะมันเป็น Ultra ภาพก็ชัดขึ้นนะครับดูคมขึ้นในบางจุดบางส่วนนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัว frame rate ก็ยืนพื้นในระดับแบบ 60 เฟรมได้แบบอย่างสบายๆนะครับก็ถือว่าผมเองค่อนข้างผิดหวังนิดนึงแล้วกันนะครับอาจจะไปติดในเรื่องของตัว CPU แหละเพราะว่าตัวการ์ดจอมันแรงเกินไปหน่อยนะครับแต่ถ้า CPU ที่สูงขึ้นมากกว่านี้ก็จะขับในเรื่องของตัวเฟรมในระดับแบบ Full HD แบบ Ultra นี้ได้สูงขึ้นนะครับแต่ก็เหอะนะครับอยู่ในระดับแบบ 60 เฟรมได้อย่างสบายๆแบบ Full HD กับ RTX 4070 Ti Super แต่ในราคานี่แหละที่มันค่อนข้างกระโดดไปหน่อยถ้าเอามองในแง่เรื่องของความคุ้มค่านะผมยกให้ RTX 4060 นะครับ4060 แต่ถ้าคนไหนอยากจะเผื่ออนาคตไว้ก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับและส่วน 4070 Ti Super เนี่ยแอบปรับเป็นแบบเปิดเลก็ยังพอไหวนะ ยังพอได้เลยนะครับก็ลองไป custom อะไรกันดูได้ถ้าหากใครอยากจะเจาะลึก ในแต่ละส่วนไปนะครับก็เรียกว่าถ้ายิ่งมีการ์ดจอที่อยู่ในรุ่นสูงขึ้น ก็สามารถที่จะ custom หรือว่า ปรับนู่นปรับนี่ได้มากกว่าตัวสเปคของตัวการ์ดจอที่อยู่ในรุ่นที่ต่ำๆลงมานะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวประสบการณ์นะครับที่ผมเองได้ทำการ test นะครับกับตัวการ์ดจอรุ่นต่างๆในตัวเกม Monster Hunter Wild ที่เพื่อนๆก็พอที่จะมองภาพออกนะครับว่าเราจะไปอัพตัวการ์ดจอรุ่นไหนดี ถ้าหากยังมี CPU ที่อยู่ในกลุ่มแบบ 6-7 ปีที่แล้วเหมือนกับผมอยู่นะครับก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูว่าจะเอายังไงนะครับกับตัวเงินที่จะจ่ายไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวซีรีส์ 5,000 ออกมาวางขายกันเกลื่อนนะครับราคาก็อาจจะยังแพงอยู่นะครับแต่ถ้าอยากจะเล่นจริงๆก็ 4070 นะครับหรือว่า 4060 นะครับก็ยังถือว่าโอเคแล้วนะครับใช้เทคนิคของตัว frame gen เข้ามาช่วยนะครับอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลส่วนเพื่อนๆนะครับใช้ตัวการ์ดจอรุ่นไหน CPU เบอร์ไหนนะครับก็เข้ามาแชร์มาบอกกล่าวเพื่อนๆกันได้นะครับลืมบอกเพื่อนๆไปแรมผมตัวนี้แค่ 16 กิกนะครับก็เหลือๆเหมือนกันกับตัวเกม Monster Hunter Wild นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนและเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ